สวัสดีครับพบกับผมนนท์พงศครับเกษตรพิทักโลกครับตอนนี้อยู่ในแปลงนาข้าวครับอ่าเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วครับที่เรามาเยี่ยมชมแปลงนี้อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวหน่อยผมเล็กครับน้องเล็กครับผมนะครับเล็กจริงเป่าไม่จริงครับอ่าอ้าวน้องเล็กแต่ที่แน่ตอนนี้อยู่ในแปลงนาข้าวของน้องเล็กข้าวอะไรครับหอมปทุมครับข้าวหอมมทุมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับปีนี้ก็ใช้แบบเต็มเหนี่ยวเลยนะครับทั้งตัว 4T แล้วก็บลูโกด้วยป่ะโกด้วยครับโกด้วยนะครับอ่านะครับข้าวหอมมทุมที่ท่านเห็นเขียวๆสวยๆโอ้โหลวงแน่นไปหมดครับนะครับบอกได้เลยว่าอลังการมากครับนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่าย2องนะครับอ่าที่เรากําลังมาพูดคุยสัมภาษณ์น้องเล็กน้องเล็กอ่าใช้4ฟกับบลูโกเนี่ยฉีดไปประมาณกี่ครั้ง สี่รอบสี่สี่ครั้ง four สี่ครั้งแล้วโกฉีดไปกี่ครั้งโกครั้งเดียวครับครั้งเดียวแล้วบัวครับบัวสองสองครั้งก่อนหน้านั้นแปลงที่แล้วที่บอกว่ามีปัญหาบัวนอนแมลงศัตรูพืชลงจัดนะแล้วรอบนี้ลดลงไปไหมศัตรูพืชลดแทบจะไม่มีเล่านะครับแล้วพวกปุ๋ยเคมีเราได้ลดไหมครับลดครับตอนนี้ก็ใกล้เกี่ยวแล้วเนาะอายุข้าวกี่วันแล้วครับน้องเล็กเก้า ก้าสิบสี่เก้าสิบห้าวันแล้วเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าวันแล้วโอ้โหนะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับนะครับดูความสวยงามของรวงของใบข้าวครับนะครับสุดยอดจริงๆริครับโอ้โหนี่เต็มไปหมดนะครับนะครับน้องเล็กเห็นอย่างนี้แล้วพึงพอใจไหมครับเขาครับอ่าพึงพอใจเนาะอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับใช่ครับใช้ต่อไปแน่นอนเขาความปลอดภัยมันเป็นยังไงเราใช้พวกนี้เราไม่ต้องพกพกผ้าเราไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะอาเขานะครับ ไม่ต้องพกคาไม่ต้องกลัวอะไรแล้วต้นทุนที่เราใช้มาเราว่ามันแพงหรือถูกยังไงก็ก็ถูกถูกกว่าเคมีเยอะแล้วเราเรามองว่ามันน่าจะถูกกว่าอครับครับเพราะว่าถ้ามันราคาไม่แพงแบบนี้แล้วใช้แล้วได้ผลอย่างนี้ก็คุ้มค่าเนาะโอเคขอบคุณน้องเล็กมากครับแชร์ประสบการณ์ดีๆฟังกับข้าวหอมประทุมนะครับรอบที่แล้วได้กี่ตันครับ20ตันเองยี่ตันเองเดี๋ยวมาดูรอบนี้จะได้เท่าไหร่กี่ไร่ครับ 4ี่สิไร่ครับสีไร่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้สักกี่ตันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมเอาใจช่วยน้องเล็กครับขอให้ผสมเล็กครับกับแปลงนาข้าวหอมมทุมเขตจังหวัดอุทัยธานีวันนี้ผมนัทพงศ์คนทองเกษตรไปทักโลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ